เหมือนคนไง
เอ้า
ใช้งานหนัก
มันคือทายเองวะ
เจ้าบัดเอาไปปาดฮอดอัน อะไรนะ ไม้เนาะ
ฟันโหลหมดเลยนี่
อืมเขาเจ้าเห็นหยังอยู่ทางผลนะครับผม ซับบักหุ่งตำบักหุ่งบ่ทางนั้น
ซักผ้าซักผ้า
โอ้ซักผ้าอยู่โอ้ครับผม
รีบมื้อเช้า มีคนกลับบ้านเยอะแยะมากมาย
กลับไหน กลับบ้านไหน
แม่บุญทินก็หนีแล้ว
แม่บุญทินเพิ่นไปเฮ็ดห่อเขาหาแม่
อืม
ห่อเขาประดับดิน
ป้าสาวก็หนีหมดแล้วอ่ะ
ประเภท เขาให้เอาฟันเคี้ยวข้าวแล้วไปฟันมันไม่มะขาม ก็
อืม
เลยบินแตกหมดเลยฟัน
หวยหน้าเม็ดมะขามเพิ่นไม่ได้ทำอะไรแม่แม่ใจ อันแม่คั่วอันเม็ดมะขามมาแบ่งให้กินเด้อ
ครัวเนี่ยมันแซ่บมาฝากใครรู้
อืม
เอาของแข็งมาให้กันเลย
รักจังเม็ดมะขามเนี่ย วันนี้พี่มานาไม่โชว์ฝีมือเราโชว์เองก็ได้
อืม
โกรธแค้นเคืองโกรธพี่มานาเมื่อเช้าพี่มานาไม่ตำเนาะกับตันเนาะ
ครับ
โอ้กินอิ่มแล้วก็นอนสบายนะก็ได้
พอเอาไว้รอตำด้วย
โอ้ช่างพี่เหน่งก็ทำงานไม่ได้เลยเนาะ
เมื่อ
อืม
กลับแล้วเนี่ย
เลยแล้วเราก็นะ
มันกลับเลยนะ
เอาอันเครื่องปั่นไฟมาส่งเลย
มันเอาเครื่องบันไฟมาส่งเหรอ เอาเก้าคอยขึ้นถ่ายหลังเจ้าบานี้
อืม
เห็นแต่หลังกาวทั้งหมด
อ๋อ หลังผมได้หลายวิวเลย
ให้ เอฟ ซี ฟังเสียงเอา
โอ้ย
ถ่ายโลดตอนนี้เกาะกระแสก้าวไปเลยแม่
อืม
เออ
ก้าวกำลังขึ้นวิวกำลังขึ้น
ทั้งก้าวทั้งกัปตันเลยทีนี้เกาะกันแบบว่าเกาะ
ฮะ ใช่เหรอ
เกาะไปเลยเกาะแน่นๆ
ปีกเต็มที่เลย
เขาคงจะรู้เนาะว่าเป็นใครเนาะ
สองแขนเลยทีนี้ เกาะแน่นๆเลยทีนี้
อ่ะสี่นี่ก็เป็นขั้นตอนการเตรียม
ป้าฮันนี่ก็ต้องบอกแบบนี้นะป้าฮันนี่
ป๊าดแกะกระถินเอาแปดนาทีเลยเหรอลูก
มะละกอ นะครับ ครับผม
ใช่เราต้องเอาแปดนาทีตอนนี้ห้าแล้ว
กำลังเตรียมมะละกอเพื่อที่จะทำการตำส้มตำนะฮะ
เอออย่าถอยมานะ
ก็จะแกะ
โอ้จะทำการทำการตำบักหุ่งนะครับผม
หมาก เม็ดกระถินนะครับ
กำลังสับมะละกอก็ทำการตำบักหุ่งนะครับผม
นะครับผม นี่จะเป็นขั้นตอนแรกนะฮะของการทำเมนูตำส้มตำนะฮะ เอฟ ซี นะ
ใครเพิ่งตื่นนอนต้องจัดเมนูนี้นะ
กฐินนี่ก็เป็นกฐินริมกฐินริมสระนะ เอฟ ซี
อืมไม่ใช่ริมรั้ว
ไม่ใช่กระถินริมรั้วเหรอ
ไม่ใช่ครับ
ใช่
อ๋อ
เพราะรั้วยังไม่มี
กระถินริมรั้วน่ะยังไม่ได้กินสักที
อืมครับผม
ครับผม เนาะก็เป็นบรรยากาศล่าสุดนะฮะ
บรรยากาศล่าสุดเลยเหรอ
ที่ฝนเพิ่งหยุดตกไปเนาะ
อืม
นี่คิวคนรอเลยจ้ะ
แม่ที่เดียวเอาของตัวคือลอกบนเหรอ นี่เป็นตัวเซ็ตบอก
หูแล้วหัวล้างออกคือ
ลบทิมเหรอโหลดใหม่เหรอ
ไม่โหลดมาเต็งหน้าปกเลยเนาะ มันก็โหลดไม่ได้
เดี๋ยวเรามาดูหน้าตาส้มตำกันนะครับผมนะ
ยัง
อ่ะนะครับผมสับเรียบร้อยแล้ว
ยังไม่ตำเหรอ
ยัง
กำลังปอก
ยัง
ไอ้บัก
รอรอเราก็รอรอ
ผักเกษตรนะครับผม
ผักเกษตรใส่
ลิขสิทธิ์
บ้านขอไปเอื่นพระเกษตรเด้
บ้านเจ้าเอิ้นผักหยัง
ผักกระถิน
เม็ดมะกะทินแกะมะกะทินน่ะนะ
บ้านข่อยเอิ้นเม็ดบักผักเกษตร
อ่าตอนนี้ฉันรู้ค่ะเนาะจากเม็ดหยังเป็นเม็ดหยังอีกคนหนึ่งว่าเม็ดกระสีอีกคนหนึ่งว่าเม็ดกระถิน
พี่อาร์
อ่า เอฟซีว่าเม็ดอะไรนะคะ
บ้านป้าฮันนี่เรียกอะไร บ้านป้าฮันนี่
ถั่วถั่วเขียวมาตานีห้อง
หืม
โอ้บักตัวเขียวดิ
คนสกลคือกันมันจะว่าไปแน่นั่นละ
อืม เออเอา
บ้าดูอย่างพี่ออสแดจังกึมกับพวกเราเนี่ยยังว่ามันคือกันเลยคูลูคูลูอยู่
ว่า กูรู้
เราผัดโคโลคิเล่
โอ้ยเพิ่นอันไปทั้งพุ่นได้เพิ่นไปเทศ
กุ
อันสิเว้า
ก็
สุมา
ดังเลยเด้อ
กาวมันขึ้นหน้า
โซ่
เพิ่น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 ไปทั้ง
ได้แท้กาว
ฮะ
สู้
เจ้าก็ลบโหลดไม้แหละ ยกเลิกโหลดใหม่ดู
ยกเลิก แม่นยกเลิกรถไหม
กัน กันอัพตั้งแต่โหลดตั้งแต่คุณไหม
นิกกี้นิกกี้
เอามันมีโฆษณาเผลอนี่
กี้
ก้าวก้าวมาเบิ่งดูนี่
กี้อยู่ไหน
จักอยู่แล้วเนาะกาว
นิกกี้มันอยู่ข้างล่างนะป้าฮันนี่
ฮะ
มันแม่นอันนี้อยู่บ่
อิ่มแล้ว
เดี๋ยวเพื่อเขาจองตัวมันหรอวะ
แม่นอันนี้แหละ
เขาเลยหมายแล้วบอก
ดูว่ามันมีโฆษณา
กูเลย
กินอิ่มแล้ว
เดี๋ยวเฮาเข้ามาเบิ่งกันนะครับผม
ของบุกนี่หยัง
คันใหญ่
ก็นอนเว้นครับผม
ไปนอนเว้นอยู่พูน
ผัวนอนเว้นเมียตำหุ่งครับ อ่ะนี่ครับผม เอาละครับผมโอ้เอาน้องปอนนั่นเนี่ยเอาตาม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  เนี่ยก้าวมาเบิ่งมาเบิ่งเขาจะตามข้างในนี่ก้าวมาเบิ่ง
กำลังเบิ่งอยู่
มาเบิ่งมาเบิ่ง
โอ้ตำคักขนาด
โอ้สวัสดีค่ะอยู่กับฮันนี่สีกกอกนะคะ
เออ เอาหยิบใส่อันนั้นเดี๋ยวมันเฮียนะหาเม็ดพุ่นบักพริก
เอานะคะ
<laughs> จะเฮ็ดหยังหั่นน่ะ
คอยว่าที่พัดมุ่งเส้นเนี่ย
โอ้
คอยที่เฮ็ดเป็นบ่
มันไม่แหลกเลยอ่ะ
อาหารไทยนี่ไหม
อืม
คอยเป็นบ่เอฟซี
จักเจ้าแล้ว
เจ้าอยู่ทั้งนั้นเด้อเอสเด้อ
เออเออเออทางนี้บ่โอโอเค
ข้อยบ่รู้ว่าข่อยเป็นบ่เพราะว่าข่อยบ่เคยเฮ็ด
เอาอันนี้ก็ผัดวุ้นเส้น อันนี้ผัดวุ้นเส้นนะ อืมนะครับผมเนาะ
ป้านี่
หืม
ต้องป้าฮันนี่แหละ
เฮ็ดหยังมาเนี่ย
เดี๋ยวห้าแห้งสี
มันบ่แหลก
ตำแล้วบ่
พอแล้วมันแหลกซ้ำนั่นล่ะ
อืมนี่ครับผมโอ้ตำนี่โคกอ่าสากข้าโคกเลยครับผม
อืม เดี๋ยวเราจะมา
โอ้นี่จังหวะได้ครับ จังหวะได้
อืม
เอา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 เครื่องปรุงใส่เลยเร็ว เอาอะไรใส่เร็ว
น้ำตาลก็จะได้ใส่
เอาเดี๋ยวสิตามมากินเด้อแต่พวกเจ้าปรุงเองเด้อ
ใส่น้ำตาลพี่น้อง
ไม่แต่ผัดผัดมีอันเส้นมี
มันบ่มีเส้นมีนั่นเด้
โอ้
ไหนมาดูผัดปลาบูใส่วุ้นเส้นก่อนนะครับผมนะ
ฮะ
โตก็ว่าไปทั่วที่ไรฟ้าสิแป้เหลื่อมเฮ้ย
อืม
อืม อืม
มื้อเช้านี่มันแป้เหลื่อมแห้งคือหยังนี่
วายแอซิดจนกรีดไปแล้วเมื่อเช้านี่
แม่นบ่
เอ้ยฟ้าฟ้าแมปบึ้ม
อืม
ดูเพิ่นแห้งมาเว้าพัดบาบูใส่วุ้นเส้น
อืม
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 กันแห้งย่าน
นะครับ ทำเบิงนะครับทะเบิงทะเบิงทะเบิงตำส้มตำ อืม สิปาดให้มันขาดกับบ่ปาดได้แล้วนี่
เนี่ยผัดข้าวใส่วุ้นเส้นบ่ครับ
แม่น อืมอืมอืม
โอ้เมนูแปลกนะครับผม
อืม
อ๋อไม่ใช่นะผม ผัดข้าวใส่วุ้นเส้นไม่ใช่นะโอเค
นึ่งข้าวนึ่งข้าวอุ่นข้าวร้อนๆให้กิน
มันบอกว่าล้านดอกมันหาแสน ห่วย
เอาแซ่บ
โอ้ ผงชูรสใส่แต่แบบเครื่องถุงผุนแม่พี่น้องเอ้ย
จะจมหาพี่มาหน้าบ่
บ่แซ่บสิไปฮอดไสบัดนี้
ว่าพี่มาหน้าบ่มาตามบังหงว่าซั่นน่ะ แล้วมาแล้วแล้วมาแล้ว
เออ
เกลียดพี่มานะเว้ย
โอ้
เออเจ็บพี่มานะ
เอาเขาโตกับคนให้กันแหน่มันสิไหม
ผมคาร่นอยู่ครับเมื่อกี้เนี่ย อันนี้นะครับผมโอ้ย
อ่ะนี่ครับผม
มันมีน้ำกระดอนขึ้นด้วยนะครับผม
โอ้อะไรคือกระดอน
ใครมา
ใช่ไหม
ปอนมาเฮ็ดเรือปอนเนี่ย
อะไร
มาเฮ็ดพัดมาเอาพัดวุ้นเส้นแล้ว
เธอก็เอาแขนยาวๆดิ
แขนยาวเลยนี่
แขนยาวได้นี่พุ่นนะ
มันกระเด็นกระดอนขึ้นมาเมื่อกี้
เอานะครับผม
เมื่อคืนเขากินปลาเผาเขาเจ้าคือว่ามากินปลาเผาน้ำเพิ่น
ฮะ
คอยอุตส่าห์ตำเจียวไว้ให้
ไฟดับก่อนเนอะไม่อยู่บ่
บ่ล่ะ
ยานพระเจ้าบอกเอ็ม
เข้าเมื่อบานก่อนพวกตัวก็ไปนั่งเฝ้าอยู่หน้าเฮือนน่ะนี่
โอ้ เออเนาะไปบ้านก่อน
<laughs> โอ้นี่ครับ
เมื่อวานมันร้อนแห้งปวดหัวก็เลยกลับก่อน
โอ้ละตำบักฮุงรถไถมา
อุ้ยพัสดุปริศนา
เอาไอ้คิดเอาเอาอะไรมาให้อ่ะ
ฮะ คือถือว่าแม่ของข่อยดอกถ้าออกมาสิ
เอา เขา
เอส ซี จี
ลังเปล่าวะ
ของพี่เหน่งหรือเปล่า
บนนี้กล้อง เอสซี
ของผู้ใดครับ โอ้มีกล่องมาส่งแต่บอกว่าหน้าลุงพล
กล่องมันคือไปแปะไปนั่นนั่น
แล้วก็จะมีเบอร์โทรอยู่บ่ครับ
อ้าว
เฮ้อ ไม่อย่างเนาะบ่นี่ ผู้รับผู้ปาริจิตผู้นะครับพลเพิ่นอยู่บุญครับ
สวัสดีครับ
<laughs> ผู้รับปู่ปาริจิตว่าซั่นว่า โอ้ยระวังแตก
เซ็นซี่รับหมดเลยนะครับ
อ่ะลุงจิมเส้นสีปาริจิตเลยลุงจิม
โอ้ยผมบ่แม่นผู้ปริจิตเด้
พูดน่ะพูดน่ะพูดอยู่พูดนะครับผม
ว่าอย่างไรครับผู้รับผู้หยังครับ
ปู่ปาริจิตว่าซั่นว่า
รับก็ได้ครับโอเป็น
โอ
อาจจะเป็นลูกนะครับ
้
ผู้รับปู่ปาริจิตนะครับผม
อืม
บริจิตนะคะ
เอาหนึ่งเก้าเจ็ด
หนึ่งเก้าเจ็ดมันผู้ใดกกอกผู้ใด
โอ้พี่ คนละคนคนละคนคนละคน
บ่
โอ้สะดุ้งตื่นกันเลยทีเดียวได้ยินแต่ว่า
นี่ผู้รับ ปู่ปาริจิตว่าท่านว่าเฮ้อบาทนี่
รับปู่ปาริจิต กล่องปริศนามาส่ง
ครั้งก่อนผู้รับมาคุณนิกกี้เนี่ยเขาเขียน
โอ้ย
ในกล่อง
นิกกี้สร้างของเป็นระบบ
ตอนนี้แอดชิดเซ็นแทนปู่ปาริจิตแล้วนะ
จัก
เอฟ ซี
<laughs> กรอบรูปครับกรอบรูปก็จะเป็นของลุงพลนั่นละ
อ๋อเขียนมากรอบรูปนี่นี่
อืมนี่เด้กรอบ้รูปครับ
โอ มีอะไรเขียนอีกไหม
นี่เด้หน้าลุงพลนี่ปู่ปาริจิตว่าท่านว่า
ผู้รับ
เบอร์โทรกับบ่มีบาทนี่
อืมเออ
ผู้รับ
เอานี่นาลุงพล
โอ้ โอ้หน้าลุงพล
ปู่ปาริจิต
อืม
พลบอกว่านี่แม่ปู่ปาริจิตแม่ผู้รับว่าท่านว่า
งั้นแสดงว่า
ไปไป
เอ่อวัสดุนี้ต้องให้ลุงพลเปิด
เออ
อืมเพราะเขาบอกว่านาลุงพลเนาะ
กรอบรูปในเบื้องต้นระวังแตก
นั่นไงเขาเขียนว่ากรอบ
อืม
ปู่ปาริจิตนา
รูป
จ้ะ
ลุงพลว่าท่านว่า
เออนี่นะ
จะว่าปูสิ
เอาโอเคครับผม
เส้น
นี่ค่ะ
สำหรับคลิปนี้ไว้ตำนี้
ตอนอยู่กก
โอ
แหละครับผม
อกอะดิที่ว่า
้สะดุ้งตื่นกันเลยทีเดียวนะเอฟ
ในกล่องบอกว่าคุณนิกกี้นะ
ซี ได้ยินแต่ว่า
ปู่ปาริจิต
ไปถา
ปู่ปา
ว่าท่านนะ
มหาตามหาคุณนิก
ริจิต
ผู้ใดเส้นผู้นั้นก็รับผิดชอบถือไป
กี้ตอนอยู่กกอก
เออเอาแอดชิด
โอ้ ไหว้กว่ากระเตียวเมื่อบานข่อยเท่านั้นแล้วครับพี่น้องครับ
อืม
สวัสดีครับ